สวัสดีครับ <coughs> เพื่อนๆชาวเตาดินไร้ควันนะครับ วันนี้ผมมีอะไรอัปเดต ค่อนข้างเยอะนะครับ <coughs> เอาเรื่องเตาเราก่อนเนาะเตาทองเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าผมต้องดูผลของถ่านก่อนนะ ผมดูจากกล้อง มันเกี่ยวกับแสงเนาะ อย่างนี้เดี๋ยวผมขยับ ไปนั่งตรง หล่อเกินนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของเตาเนาะ ผมก็ยังไม่ได้ซื้อ <coughs> handle ที่เอามาจับโทรศัพท์เนาะ ของจับโทรศัพท์เขาเรียกภาษาไทยว่าอะไรครับ เดี๋ยวนี้มันชอบติดภาษาอังกฤษไปกันหมดแล้วนะครับ ก็โดยเฉพาะผมตัวผมแต่ผมก็คือเมื่อก่อนผมทำงานอยู่กับ ต่างประเทศนะครับหมายถึงว่าไม่ใช่คนต่างประเทศเข้ามาทำงานบ้านเรา ก็เลยได้ใช้ ภาษา มันไม่ชัดอ่ะเนาะโอเคชัดยัง ครับ พอดีดู memory ของฮาร์ดดิสก์ผมเหลืออยู่เก้ากิก นะมันก็น่าจะได้ประมาณสักเกือบสามสิบนาที จริงๆมันได้เป็นชั่วโมงแหละนะครับ แต่มันเครื่องมันจะอืด เพราะต้องเอาไปตัดต่อกับคอมพิวเตอร์เออแบตเตอรี่ผมไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้ อ่า เมื่อคืนจุด <coughs> จุดเตา ครับจุดเตาเมื่อวานตอนสักประมาณ บ่ายสอง บ่ายสองบ่ายบ่ายสองกว่ากับบ่ายสามมั้ง ทีนี้ เมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือเมื่อคืน มันก็เป็น อะไรที่ ที่แปลกใหม่แล้วก็ดีแหละแต่ว่าผมผมมองว่าเดี๋ยวเราดูผลของถ่านก่อนเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ก็คือว่าในกรณีเราจะให้ความร้อนมันเยอะๆเนี่ย อ่ามันเกี่ยวกับ <coughs> รูปทรงละหนึ่งนะครับรูปทรงนี่สำคัญนะ รูปทรงเตานะครับอ่า เดี๋ยวผมให้ดูเตานะ เห็นเห็นเตานั้นผมไหมเตาลูก อ่าเนี่ยที่มองเห็นลูกลูกโตอ่ะลูกแรกอ่ะที่มีหินวางซ้อนซ้อนกันนะฮะ เห็นไหมอ่า แต่ปัญหามันมีแน่นะฮะแต่ว่าผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต่อยอดไปคือว่ามันเร็วนะ เมื่อวานนี้ผม <coughs> เอาไม้สดนะครับ ไม้สดที่เพิ่งตัด เพิ่งตัดได้แล้วก็ลากมาไว้เนี่ยคือ เดี๋ยวจะว่าว่าสดยัดเลยไม่ใช่นะครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณสิบสองชั่วโมงได้นะครับ <coughs> เอาตีไปยี่สิบชั่วโมงแล้วกันนะครับเพราะว่าในตอนลากอีกอะไรอีกเนาะ แล้ว มัน เร็วมาก ผมงงนะครับ ไอ้ท่อปล่องท่อที่ท่อควันเนี่ยมันดีอย่างนะ ในกรณีของอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะมี sight glass เนาะ sight glass ที่ว่าจะมองเห็นอะไรต่างๆใน reactor ที่เป็นประเภทเนี้ยประเภทที่ให้ความร้อนคายความร้อนดูดความร้อนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ <coughs> ทีนี้ไอ้ reactor เราเนี่ยคือถังเราเนี่ย มันก็ เดี๋ยวผมจะดูว่ากระจกไอ้ sight glass ที่ทนความร้อนเนี่ยมันมันแพงไหมเดี๋ยวผมเอาไว้ ไม่น่าจะเกินยี่สิบคูณยี่สิบเซนนะนะให้เรามองเห็นนะนะครับมันจะมันจะโอเคนะ <coughs> ในการที่เราจะควบคุมเตาเพื่อให้ปริมาณ ออกซิเจนเข้าไปเพื่อเพิ่มความร้อนหรือลดความร้อนเนี่ยคือคุณคุมแค่ออกซิเจนอย่างเดียวนะครับ ทีนี้มันดี แต่ผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครั้งหนึ่งในในในที่มาทำที่นี่แหละนะครับ อ่าพอดีมันมีไม้ท่อนใหญ่ท่อนเบ้อเร่อเลยนะ ผมก็ดันเอายัดไว้ตรงประตูเตาอ่ะ นะครับมันแล้วมัน <coughs> ตรงประตูเตาเนี่ยมันเราก็เอาดินโปะโปะไว้นะครับ ปล่อยไว้ สัก แล้วผมไม่ได้นอนนี่ผมกลับไปนอนบ้านน้องที่ข้างในนะครับ เชื่อไหมว่าวันนั้นไม้ใหญ่มากนะ พอมาดูตอนเช้ามันไอ้ตรงนั้นอ่ะมันกลายเป็นไอ้นี่ไปแล้ว อ่ามันไหม้ว่างั้นเถอะอ่ามันลุก มันเลยเป็นรูโบตรงช่องตรงประตูปุ๊บออกซิเจนเข้าทีนี้ออกซิเจนเข้ามหาศาลแล้วทีนี้ไม่ต้องห่วงนะถ้าเป็นทรงกระบอกแบบนี้นะครับ <coughs> เรียบร้อยนะครับ อืมก็คือกลายเป็นขี้เถ้าหมดเลย นะแต่ว่ามันมันเหลือทะมันมีถ่านอยู่แหละที่มัน อ่ากลายเป็นถ่านเนี่ยแต่ว่ามันส่วนใหญ่เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นขี้เถ้านะครับ ทีนี้ผมจะอธิบายนี่คือเรื่องเรื่องคือถ้าในกรณีถ้ามันเร็วแบบเนี้ยเราก็คือ เนี่ยผมว่ามันยังไม่สุดนะหมายถึงว่าที่เราทำกันเนี่ย อ่ามันก็จะมีเนี่ยผมที่ว่าผมจะต้องดูผลของถ่านก่อนเนี่ยคืออ่าถ่านเนี่ยถ้าเกิดเราเร่งความร้อนมันเยอะๆเนี่ย มันจะจะเป็นแตกเหมือน ลายเขาเรียกอะไรล่ะลายงาก็ได้อ่าดินแตกระแหงก็ได้ครับอย่างนั้นนะมันจะเหมือนเราเพิ่มเร็วเกินนะ ข้อเสียนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ไอ้เรื่องชั่งถ่านนี่ผมก็ไม่ได้ชั่งมานานแล้วเนาะอ่าจริงๆอ่ะชั่งทั้ง แต่ถ้าเกิดปริมาตรขนาดนี้มันไม่ไหวนะหมายว่า หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ยเราจะเอาถ่านทุกก้อนปุ๊บมารวมกันแล้วก็ชั่ง มันยากเหมือนกันนะ ในการทำแต่ว่าทำได้แหละนะมันเราจะได้รู้ไงว่าเออเนี่ยมัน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 ถ้ามันแตกลายงาแล้วถ่านมันเท่าถ่านมันได้มันเท่ากับไอเราคุม เตาแบบว่าให้ออกซิเจนมัน ที่ผมทำอยู่นะเออแล้วเปรียบเทียบผลไง ถ้าในกรณีถ้าถ่านเรา ได้เท่ากัน เราเราทำถ่านอะแท่งเนี้ยเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับก็คือจัดเลย มันไม่ชัดเนาะมันย้อนแสงเหรอเออเอางี้ก็ได้เนาะ อืม ครับ แล้วอย่างหนึ่งคือ เดี๋ยวผมแชร์อะไรนิดนึงนะแชร์ความในใจนะ ที่ผมเปิดยูช่อง YouTube แล้วก็ผมพยายามถ่ายทอดเรื่อง อะไรที่ผมเจอว่างั้นเถอะนะถ่ายทอดให้คนเผาถ่านนะครับในประเทศไทยเนี่ยคือรับรู้รับทราบเข้าใจถึงจะโดนท้วงติดติงมาเรื่องคำศัพท์เรื่องนู่นเรื่องนี่อะไรเยอะแยะเนี่ยแต่แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่า เรายังไม่มีชื่อเสียงแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ อ่าที่ที่ที่ยกยกยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยคือผมจะบอกบอกอะไรให้ฟังนะ คือผมมาอยู่เนี่ยมันเป็นพี่ญาติทาง <coughs> ญาติทางคุณพ่อเนาะ อ่าคุณอาผมก็เป็นน้องชายคุณพ่อว่างั้นเถอะนะครับ ลูกหลานอะไรเนี่ยเราก็โตมาด้วยกันนะครับ อ่า เรียกว่าลูกพี่ลูกน้องว่างั้นเถอะ โตมาด้วยกัน แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยสนใจเรื่องการทำถ่านนะครับแล้วเขา ผมก็ได้มาเรียนรู้การทำถ่านกับจากเขาเนี่ยคือเรื่องเตาซุปเปอร์ซันนะครับครั้งแรกเลยที่ผมมามาดูก็คือว่ามันทำงานยังไงวะ อืมมันเอาฟืนเข้ายังไงอะไรยังไงมันเผาไหม้แบบไหนอะไรคำถามเยอะมาก เยอะในหัวผมอะเพราะว่าผมจะมีแต่คำถาม แต่มันไม่มีคนตอบอะเดอืม มันก็เลยต้องไปหาทางโลกของโลกออนไลน์มั่งอะไรมั่งนะครับที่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  ที่เห็นผมมีคำศัพท์แบบไพโรไลซิสนู่นนี่อะไรเนี่ยคือเรื่องเรื่องผมจะเอามาอธิบายว่ามันคือมันทำงานยังไงนะครับมันระบบมันเป็นแบบไหนนะครับ แล้ว ครั้งนี้ ที่ผมมาเนี่ยอ่าผมมาเจอไอ้เรื่องเตาทองศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยผมเนี่ยผมเจอที่บ้านคุณแม่นะ <coughs> เมื่อก่อนนี้คือผมจุดเตาด้าน ด้านล่างของของเตานะครับแล้วก็เป็นเตาที่ขุดแล้วก็ทำทางเนี่ยผมดูคลิปต่างๆได้ นะครับมันจะมีคลิปคลิปเนี่ยคือคลิปคลิป คลิปในอดีต <coughs> กับคลิปจากปัจจุบันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่ามันจะมีการพัฒนาเราเรื่อยๆนะครับ คือ ผมไม่อยู่กับที่นะครับ เพราะว่าผมมองว่าถ้าเราลด cycle time ได้ คือให้ให้เราเผาได้เร็ว ได้ถ่านเยอะ เราถึงจะได้เราถึงจะมี จำนวนทุนขึ้นมาเยอะนะครับ เงินน่ะ มีเงินเข้ามาเยอะนะครับ <coughs> ทีนี้ที่อ่าผมเล่าต่อนะครับ ลูกพี่ลูกน้องรวมทั้งญาติต่างๆ เชื่อไหมว่าตั้งแต่ผมมาเผาเนี่ย อันนี้เข้าเดือนที่สามแล้วนะครับ ไม่มีใครมาสนใจผมเลย นะครับแม้กระทั่งเรื่องการปั้นเตาการอะไรเนี่ย ผมไม่ได้ว่านะ หมายถึงว่า อ่า ผมพยายามอธิบายให้เขาฟังหลาย ๆ อย่างนะ เวลานั่งคุยกันอะไรกัน ผมก็มองว่าเขาก็เหมือน อ่าในกรณีอย่างนี้ผมไม่ได้ว่าเพื่อนๆนะครับ อ่า เพื่อนๆไม่รู้จักผมไง ไม่ อันนี้คือรู้จักกันมาตั้งเกิดนะ ตั้งแต่เกิด อ่า เป็นญาติๆกันทีนี้ก็รู้จักอุปนิสัยอะไรเงี้ย เขาก็เอาเรื่องน่าจะเป็นเรื่องอ่า บางอย่างนะครับ บางอย่างเนี่ยคือคุณเห็นไหมว่าเวลาคนคนไม่มีตังค์เนี่ยอ่าคนไม่มีทุน คนไม่มีตังค์คนอะไรเนี่ย มัน ความเชื่อถือมันหายไปอ่ะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะ ไม่ว่าจะเก่งขนาดไหนอะไร ผมไม่ได้ว่าผมตัวผมเก่งนะ แต่ในบางครั้งเราก็เออมองว่าเออเราก็ทำได้อะไรเงี้ยอ่าเก่งพอสมควรอะไรเงี้ยเออแต่ว่าไม่ได้เก่งมากอะไรมาก เพราะว่า ไม่ได้ฉะฉานขนาดนั้นนะครับ แต่ทีนี้เรื่องถ่านเนี่ยคือตอนเนี้ยผมผมว่าผมเริ่มฉะฉานก็คือผมเอาอะไรมา support ตัวเองไงเออพอหัวมันเกิดปัญหาปุ๊บเนี่ยผมจะเลคเชอร์เข้าในสมุดผม เอ่อเมื่อก่อนเคยเอาโทรศัพท์ช่วยอะไรช่วย แต่ว่าผมไม่ไม่เก่งเรื่องไอ้ Android iPhone อะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ผมจับมาหมดแหละ ผมบอกก่อน แต่ว่าผมผมไม่ค่อยชอบเรื่อง เรื่องโลกโลกออนไลน์ว่างั้นเถอะเออ <laughs> มีอคติต่อโลกออนไลน์หลาย ๆ อย่างนะ <coughs> แต่ว่าไม่ไม่ใช่ในปัจจุบันนะ ปัจจุบันนี่คือผมผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าเออถ้าไม่มีเรื่องโลกออนไลน์เราไปไม่เป็นเลยดีกว่า นะครับ ทีนี้มาต่อ ทีนี้เขาไม่ดูไม่อะไร ไม่ไม่เขาไม่เคยมา เชื่อไหมไม่เคยมาแวะแวะมาคุยกับผมเลยนะ นะตั้งแต่ผมมาอยู่เนี่ยนะครับมีแค่คุณอาคุณอาสองคนที่อยู่ตรงนี้แหละเออแกเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะเลี้ยงอะไรอยู่เนี่ยนะครับ อ่าแกแก่แล้วเนาะแกอายุก็หกสิบกว่าแล้วจะเจ็ดสิบแล้วมันก็ มันไม่มีแรงบันดาลใจอะไรแล้วไงเขาก็ไม่นั่นเขาอ่าคุณแล้วอีอาอาอีกคนนึงเออแกเคยมาเข้ามาคุยสักครั้งหนึ่งก็มันก็ คือแก่ๆเนี่ยคนแก่มันก็ธรรมดามันมันไม่รู้จะทำเพื่อ แต่คนหนุ่มผมงงว่า เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอาออก YouTube นะ เออก็ให้รู้ไงว่า ปัญหาของที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมจะให้ดูว่า มึงรู้อะไรก็แล้วแต่มึงจะถ่ายทอดให้ใครเนี่ยมันยากนะครับยากมาก ขนาดคนรู้จักมึงมาตั้งแต่ แต่ออนแต่ออกเลยเนี่ยมันก็ เคยเล่นเคยหัวกันมาอะไรเงี้ยมันก็ มันก็ฟังแหละเออฟังพูดก็ฟัง แต่เชื่อไหมว่าไม่สนใจหรอกครับ นั่นแหละผมถึงเชื่อเรื่องนี้เพราะเมื่อก่อนนี่คือผมไม่เชื่อเรื่อง เรื่องกฎแห่งกรรมนะ อ่าของพระพุทธศาสนาเนี่ย <coughs> แล้ววานนี้เมื่อวานนี้ผมไปเจออาจารย์คนหนึ่งจะเป็นด็อกเตอร์ที่ว่าอยู่อ่าอยู่องค์การนาซาแล้วก็ลาออกมาอยู่เมืองไทยครับ ที่ไม่ใช่ด็อกเตอร์อาจองนะ รุ่นรุ่นน่าจะรุ่นรุ่นกับผมนี่มั้งเออรุ่นพี่อาจจะเป็นรุ่นพี่สัก แต่ไม่รู้นะ <laughs> อายุแกเท่าไหร่ แกเป็นคนพูดเออตรงดีนะ เดี๋ยวผมผมพูดให้ฟังนะครับ <coughs> แกบอกว่า ในเรื่องการทำงานที่องค์การนาซาเนี่ยผมเคยดูคลิปแกคลิปหนึ่งแกมาออกช่องสามของคุณวิทยวัฒน์มั้ง อ่า แกคิดเรื่อง การทำ ไอ้ฉนวนนี่แหละกั้นกั้นพวกยานอวกาศพวกอะไรเงี้ย นะแกแกคิด แล้วแล้วแกเป็นคนคนคนแรกที่คิดได้อะไรได้ อ่าแล้วแกก็ให้สมการว่าอ่าถ้าไปอยู่อังกฤษกับอยู่อเมริกาอยู่เมืองไทยอะไรดีกว่ากันแล้วก็แกบอกว่าถ้าอยู่กลับมาเมืองไทยแล้วแกได้อยู่กับพ่อกับแม่แกกินของอร่อยของอะไรที่แกชอบอะไรเงี้ยแกก็เลย ปักหมุดบ้านเราเลยแกก็กลับมาตอนนั้นแกก็อายุไม่เยอะนะอ่าแต่แต่ก็น่าจะสี่สิบห้าสี่สิบกว่า นะครับแต่ตอนนี้แกก็น่าจะรุ่นพี่ผมไม่กี่ปีมั้ง <coughs> ทีนี้แก นี่มีคลิปหนึ่งแกออก TikTok ออกอะไรนี่แหละเออออก YouTube ออกอะไรแกทำคลิป เออเป็นคล้ายๆเป็นวิทยากรเป็น สอน gen ต่างๆอะไรเงี้ยสอน generation ต่างๆที่ขึ้นมาอะไรเงี้ยทำเป็นอ่ารูปแบบอ่านั้นก็เรื่องเรื่องของแกเนาะ แกพูดเรื่องนี้ว่าทำไมพวกจบ เอกด้านนู้นด้านนี้เก่งฟิสิกส์เก่งเทอร์โมไดนามิกเก่งนี่ไปถึงระดับสุดยอดแล้วสุดยอดของมนุษย์ก็คือสุดยอดที่เรียนรู้มานะหมายถึงว่ามนุษย์ที่เรียนเรียนรู้มา เรียนรู้จากธรรมชาตินี่แหละเออแล้วก็ไปสุดโต่งแล้วแหละ แล้วทำไมถึงกลับมากราบเท้าของครูบาอาจารย์ที่ภาคอีสานนะครับ พวก ไม่ใช่เรียกพวกเด็ก <laughs> ที่เรานับถือกันว่าหลวงหลวงตาหลวงปู่ต่างๆเนี่ย นะครับท่านก็บางบางท่านนี่จบแค่ป สี่ นะ ทำไมเราถึง มากราบ แล้วพวกนี้สุดโต่งอยู่แล้วนะ พวกสุดโต่งเนี่ยคือเขาจะมีอีโก้เยอะมาก อีโก้ในหัวเขานะนะครับ เพื่อนๆพอเข้าใจไหม <coughs> เข้าใจความคิดผมไหม คือจะเก่งอะไรก็แล้วแต่ที่ผมพูดหลายๆคลิปแหละเก่งอะไรก็แล้วแต่ครับ มัน มันก็มาจากธรรมชาตินะครับ เหมือนเซอร์ไอแซคนิวตันที่เขาเจอเรื่องแรงดึงดูดดึงดูดของโลกที่ไปนอนแล้วแอปเปิลหล่นใส่อะไรหลายใส่เนี่ยเขาคิดคิดคิดขึ้นมาแล้วนั่นแหละ ใช่เขาเก่งเขาเก่งคือเขาสามารถอะไรเข้ามาแล้วเป็นรูปแบบได้ โดยที่ถ่ายทอดให้เป็นเทคโนโลยีเป็นนวัตกรรมทางความรู้ว่างั้นเถอะเออแล้วก็ให้คนไปต่อยอดว่าเออ มันทำงานยังไงอะไรยังไง ปรับปรุงไงให้มันเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย นะครับ แต่เชื่อไหมว่าเรื่องนี้นะอ่าเชื่อผมไหมผมมีความคิด อะไรมาตั้งแต่เด็กเลยนะเออ ผมไม่ใช่ว่าผมไม่ยอมรับอะไรนะผมผมมองว่ามันเป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติที่ต้อง เราเรียนรู้กันอะไรกัน เหมือนที่ผมมาทำนี่แหละนะครับผมก็เรียนรู้มาจากธรรมชาติ แล้วก็มี ครูบาอาจารย์ ผมนับเป็นครูนะคนที่สอนผมเนี่ยนะครับ แม้กระทั่งเรื่องบางอย่างครูคุณครูบางคนเขาก็ ไม่ไม่ชอบผมเหมือนกันเถอะเพราะผมสอนสอนผมแล้วผม <laughs> ผมชอบถาม <coughs> ทุกทุกคนแหละที่มามาเข้ามาในชีวิตผมแล้วมาให้อะไรผมเนี่ยผมเรียกครูหมดเลย นะครับ มันก็กลายเป็นว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือเรื่องเรื่องถ้าผมจะทำให้คนยอมรับเนี่ย มันก็ไปติดตรงนั้นแหละ ติดตรง เอ่อ ทำไมมึงทำได้แค่นี้วะ ทำได้แค่เนี่ยไอ้ ถังแค่นี้ไอ้ detector เท่านี้เองเหรอเออ ตลาดกูเห็นมึงโม้ตั้งนานแล้วตลาดมึงทำยังไงอะไรไงก็ไปไม่ไปมันไม่กระดึบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เขาไม่ได้มองจุดจุดจุดอื่นนะนะครับ อาจจะมีบางคนที่มองนะบางกลุ่มผมก็ขอบคุณมากครับอ่าแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ไปด้วยกันนะแต่ว่ามันยังเป็นกลุ่มเล็กๆอยู่นะ อ่าผมก็ยังงงว่า แล้วกูจะไปสอนเขา แนะนำเขาอะไรเขายังไง ให้เขา คือผมอยากได้รายได้จาก YouTube ส่วนหนึ่งแหละนะแต่ว่ามันอันนั้นเป็นแค่ส่วนประกอบเฉยๆนะครับ ผมบอกก่อนนะรายได้หลักผมเนี่ยจะมาจากถ่านแล้วก็เกษตรอินทรีย์ที่ผมวางไว้อะแต่ว่าผมวางไว้เนี่ยผมวางไว้เกือบ ห้าปีหกปีแล้วนะนะครับเนี่ยดูเลยมันยังไปได้แค่นี้เองนะครับ ไอ้เรื่องเงินเรื่องทองอะไรเนี่ยคือมันทุกคนก็มีเหตุมีอะไรมีปัจจัยหมดแหละครับผมก็มีปัญหาหลายเรื่องนะที่ว่าผมทำไมต้องมาทำเงินแค่หมื่นสองหมื่นอะไรโอ้โหนะบอกเป็นวิศวกรอะไรวะเงินหมื่นสองหมื่นมีปัญหา ผมบอกก่อนนะบาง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 อย่างเนี่ยนะครับ ที่ผมหยิบยืมเพื่อนๆมาอะไรมาเนี่ยผม หมื่นหมื่นห้าประมาณหมื่นห้าเองมั้ง ผมยังไม่ได้คืนเลย สองปีกว่าแล้วนะครับ มันก็กลายเป็นว่าเราก็หันมาคิดแหละว่าเออทำไม เงินแค่นี้คืนเขาไม่ได้วะอะไรเงี้ย แล้วแล้วผมนี่คือเรื่องเรื่องเวลาไม่มีไม่มีจริงๆอ่า แต่ว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะมันมันทำให้เราเรียนรู้นะอ่าผมก็ได้มาเรียนรู้ว่าเออในกรณีอย่างเมื่อก่อนที่ทำงาน เงินเดือนอะไรก็ถือว่าโอเคนะเออ ดันกลายเป็นว่าเงินพวกนี้ดันเป็นเศษเงินแต่ใช้ไม่รู้เรื่องอ่าอยากใช้อะไรก็ กินเหล้ากินเบียร์เที่ยวนู่นนี่ แต่ไม่ได้คิดเรื่องชีวิตเลยนะครับ ก็ตอนนั้นก็สนุกอย่างเดียว นะครับ แต่ปัจจุบันนี้จะห้าสิบเอ็ดเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับ ก็ยังงงอยู่ว่า แล้วมึง อะไร <laughs> นะก็คือบางบางครั้งบางครั้งบางครั้งก็ท้อนะครับ ในเมื่อเขาก็ยังเปิดโอกาสให้ผมได้ไปทำงานทำอะไรเงี้ยเออทำไมไม่ไปทำงานก่อนอะไรเงี้ย แต่ถ้าไปอย่างนั้นปุ๊บมันก็ มีคนทักผมไว้อย่างนั้นว่า เอ่อมีอะไรบางอย่างเนี่ยที่เขาเขาพยายามสอนผมว่าให้ทำในสิ่งที่เราชอบสิ่งที่สิ่งที่เรารักให้มันสุดๆเออ ให้ทำให้มันสุดๆเลยมันจะมีมีอะไรดีๆเองถ้าคุณไปที่อีกที่หนึ่งเขาก็จะมีบททดสอบแบบนี้เข้ามา อันนี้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 เป็นความเชื่อนะเออเดี๋ยวจะหาว่าผม บ้าเรื่องอ่าบางอย่างอะไรอีกบางคนไม่บางคนก็เขาเขามีความคิดเห็นแตกต่างกันไปเนาะคนเรา ที่ที่พูดมาตั้งนานเนี่ยคือ มันเป็นการยากนะครับที่ว่าจะบอกจะอะไรกันนะ อย่างคลิปที่ผมทำเป็นวิดีโอ <coughs> เป็นแอนิเมชันของกราฟิกง่ายๆแหละที่ว่าจุดเตาด้านบนทำยังไง ก็โอเคนะใช้ได้ระดับหนึ่งพันยอดวิวพันกว่ามั้ง อ่า <coughs> แต่เตาเล็กที่ทำนี่ คนดูน้อย นะ มันก็เลยผมก็เลยเริ่ม เริ่ม บางครั้งก็ท้อนะครับแต่ว่ามันก็มันมันอาจจะติดหลายปัจจัยก็ได้ปัจจัยเรื่อง การทำคลิปเรายังไม่ ผ่านกฎเกณฑ์ของเขาอะไรเขา นั่นแหละน่าจะเป็นแบบนั้นด้วยนะครับ อย่างเมื่อเช้าอ่าผมมาดูเรื่องคลิปช็อตผมอ่าก็เมื่อเช้านี่ ยี่สิบนาทีแรกล่อไปเกือบหกร้อยแล้วหกร้อยวิว บางครั้งก็บางครั้งก็มีนะไอ้ที่ว่าคลิปวิวผม ขึ้นเกือบหมื่นเงี้ย เออผมก็งงว่ามันมันเกิดจากอะไร แต่ว่าที่ด้วยใจของผมที่ว่าเวลาผมเผยแพร่ อะไรต่างๆเข้าไปใน YouTube เนี่ยคือผมอยากให้เมื่อก่อนผมห่วงนะห่วงวิชาพวกเนี้ย เออแต่เดี๋ยวนี้ผมว่าบอกให้หมดเลยดีกว่าในเมื่อเราให้ให้เขาเขาจะได้ไปทำมาหากินได้อะไรได้นะครับส่วนคนที่ยังไม่คิดจะไปทำมาหากินด้านนี้ก็ให้ให้เขาเป็นความรู้ไปไงว่ามันเป็นอย่างนี้มันทำอย่างนี้หลักการมันคืออะไร ที่ผมพยายามอธิบายเรื่องฟิสิกส์นู่นนี่อะไรเงี้ยคือผมอยากให้รู้ว่าที่มามันคืออะไรนะครับ อ่าผมจะพูดให้ฟังนะครับ ผมเคย เอ่อเป็นวิทยากรพวก เกี่ยวกับดาวเทียมเกี่ยวกับอะไรเงี้ย ผมไปอบรมช่างที่ ติดตั้งจานดาวเทียมมั้งหรืออะไรเนี่ยเขาเอา <coughs> เขาเชิญให้ผมไป ผมก็เห็นอะไรบางอย่าง เขาบอกว่าไม่ต้องอธิบายมากอาจารย์ เอาหลักๆเลยให้ตั้งเป็นเลย แต่บอกก่อนนะครับ <coughs> ถ้าทุกอย่างเลยถ้าเกิดเรารู้ว่าที่มาที่ไปมันคืออะไร รู้จากธรรมชาติจริงเนี่ยมันจะทำให้เราเน่ะ มีหัวสมองที่ อ่า อ่าเกิดปัญหาอีกแล้วครับแพะผม เดี๋ยวไปดูแพะก่อนนะครับ มันตกล่องอ่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันคลิปผมจะเดี๋ยวตัดต่อให้อีกทีหนึ่งสวัสดีครับ